สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ฝนมีเทคนิคการผัดไทยอย่างไร ให้เส้นมีความเหนียวนุ่มอร่อย คลิปนี้มีคำตอบค่ะทุกคนไปเริ่มทำกันเลย ก่อนอื่นตั้งกระทะแล้วก็นำกุ้งที่เราผ่าหลังล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนำมาผัดในน้ำมันนะคะ ใช้ไฟแรงหน่อย พอกุ้งของเราเริ่มสุกสีเปลี่ยนแบบนี้ เราก็จะตักพักเอาไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปแม่ก็จะตั้งกระทะใหม่ใส่น้ำมันลงไปค่ะ แล้วก็นำไข่ไก่หรือไข่เป็ดนะคะนำมาผัด เวลาผัดเราจะยีไข่แค่แตกๆก็พอนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้ไข่นั้นมีความสีขาวแล้วก็เหลืองแยกกันแบบนี้ เวลานำไปผัดไทยจะได้สวยๆค่ะ ต่อไปเราก็จะใช้กระทะใบเดิมนะคะ ใส่เส้นลงไป อยากให้เส้นเหนียวนุ่มก็นำไปแช่น้ำอุ่นก่อนประมาณ 2-5 นาทีค่ะทุกคน แล้วก็นำมาผัดตามด้วยน้ำซอสผัดไทย 100 ml ส่วนเส้นใช้ประมาณ 1 ขีดนะคะ หรือ 100 กรัม ทีนี้เราก็จะใส่เต้าหู้กุ้ง ถั่วงอก แล้วก็ใบกุยช่ายลงไปนะจ๊ะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ใช้ไฟกลางก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ไข่ที่เราผัดไว้เมื่อสักครู่ลงไป ทีนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลย พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ก็เป็นอันเสร็จค่ะทุกคน ทำง่ายมากๆเลยนะคะ ในส่วนของน้ำซอสผัดไทยแม่ฝนก็เคยลงคลิปไปให้แล้ว ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากสร้างเป็นอาชีพก็สามารถทำได้ วันนี้แม่ฝนก็ส่งออเดอร์รัวๆเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย